สวัสดีครับพบกับผมดาฟา Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Adopt Me ซึ่งอันนี้เป็นเซิร์ฟส่วนตัวผม ผมจะใส่ลิงก์ไว้ได้ ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับคนไทยเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน และ บ้านผม ถึงผมจะเล่นตั้งนานแล้วก็เถอะแต่ เนี่ยบ้านผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนบ้านดีวันนี้เปลี่ยนบ้านตอนนี้เลยดีไหมเนาะเออเปลี่ยนบ้านเลย เผื่อตังค์พอไหน ดูหน่อยดูหน่อยกับ Family House โอ้ตังค์พอดีเลย ซื้อเลยสิครับรออะไร โอเค Family House อ่าเป็นเป็น กุตุกเออสีม่วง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 ชาตกะสีม่วง เออ มันมันออกชมพูไป เออ นี่สิถือดี ใช่ และนี่เออเออ เออเดี๋ยวมามางั้น เราไปจัดแต่งข้างในห้องกันดีกว่านะครับผม อ่า นี่คือบ้าน ใหม่ของฉัน โอ้ ดูดี เออ ห้องนี้ห้องอะไร เอออ๋อ ตรงนี้ห้องน้ำ อ่า เดี๋ยวผมมาครับ อ่ะไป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 รีวิวรีวิวกันหน่อย อุตส่าห์ซื้อบ้านมาใหม่นะเนี่ย โอ้ Family ครับ Family เฮ้ Family อ่าครับว่ามีอะไร ก็ไปดูข้างบนหน่อยไหนไหนไหน เออ เปลี่ยนด่วน เปลี่ยนด่วนครับ เปลี่ยนกำแพงด่วน เอองั้น หิมะ หิมะสตอกหิมะ โอเค อืม หิมะก็ดูดี และ ตรงนี้ อ่า ไม่ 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 อ้า เฮ้ย ให้ตาย เออ ตรงนี้น่าจะนี่ที่สุดนะ ฉันชอบอะไรที่เป็นหิมะ อ่า เอานี้ เออ เอาเป็นปกติอย่างนี้แหละ เออ ง่าย โอเค ออกจากบ้านครับ ออกจากบ้าน เดินมาเตะเตะอ่า ฉันหิวข้าว ฉันหิวน้ำ เออ เออ มีน้ำอยู่พอดี อ่ะ เอาออกมากิน จากการซื้อในพับลิก อ่า อร่อยครับ อร่อยครับ อ่าซื้อ อร่อยเซ็บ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  เออ อร่อยครับ อร่อยครับ เออ อร่อย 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 อืม โอเค โอเค ต่อมาเรื่องความหิว สวิตช์ด่วนครับ อืม แซนด์วิชแสนอร่อย เออแซนด์วิชแสนอร่อย อ่า กินกิน โอเค ไหนๆก็ไหนๆเราจะไปรีวิว ไข่ ไข่กิจกรรมไข่เจแปนนะครับผม ไหนๆก็ไหนๆ เวลาบักแดง ผมสงสัยกับประตูนั้นมากเลยว่ามันคืออะไรกันแน่ ถ้าคุณผู้ชมรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ อ่า เราจะเดิน เตะๆไปอย่างนี้แหละ ชิลครับชิล
เสียงคือไป หมาบ้านน้องกบ เสียงคือไป บ้านนั่น แถวตรงบ้านนี้วันเลย
ไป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 
เสียงแบบ
เราจะไปที่ร้านอาหารตรงนี้ ไม่ใช่ร้านอาหารสิ
ทั้งที่นี่หมา
ร้านสัตว์เลี้ยงกับเบบี้นะครับผม ซึ่งจะเอาไปด้วยนะครับว่าผมจะ roleplay เป็นเด็กนะครับผม ถ้าผมเข้าไปในเซิร์ฟนะครับ
หมามันงอนงอ
ไปกันเลยครับ ไปกันเลย และแลกของได้แต่อย่าแลกมากเกินไปนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เพราะผมต้องการที่จะ roleplay สักส่วนใหญ่ อ่า นี่คือไข่เจแปน ไข่ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ซึ่งถ้าคุณจะเติมเติม ของเติมก็จะ มีในนี้ได้เลยนะครับผม อ่าอะไรไฟเย่ อะไรก็ว่ากันไปสัตว์เลี้ยงใหม่วายวิง วิงฮอต อ่าฮะ camping kit taxi bundle ก็จะมีอะไรพวกนี้นะครับ แต่ ผมไม่เติม เพราะผมไม่มีตังค์ แค่นั้นแหละ อ่าสัตว์เลี้ยงผมก็เป็นหมาตัวหนึ่ง ซึ่งหมาของผมนี่ก็ ใส่หมวก ใส่ อะไรที่ดูดี ใส่กระดิ่ง ใส่โบ ดูดีครับดูดี เก็บเก็บเก็บ งั้นพอปลาไข่ตรงนี้ไข่ราคาสามร้อยห้าสิบ ซึ่ง common สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ต่อมาตรงนี้ไข่แบบปกติทั่วไปราคาหกร้อยและไข่กิจกรรมราคาเจ็ดร้อยห้าสิบและ ไข่ที่ดีที่สุดตลอดกาลราคาหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม งั้น ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ชอบมากๆกด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมมา roleplay กับผมด้วยนะครับ เพราะผมช่วงนี้ ติดเกมนี้อยู่นะครับผม ไม่ได้ติดเรื่องสัตว์เลี้ยงนะ ติด ติดการ roleplay นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย